เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Among Us the Sleep เอ้ย Among the Sleep Among Us อะไรวะ โอเค ก่อนที่ผมจะเล่นเกมนะครับผมขอพูดอะไรก่อนนะครับ ก็คือที่ผมหายไปเป็นเดือนกว่าเนี่ยก็คือผมเกิดอุบัติเหตุทางถนนเล็กน้อยนะครับ คือโดนรถตัดหน้าแล้วก็กระดูกไหปลาร้าหักข้างหนึ่งฮะนี่มันเล็กน้อยไหมเนี่ย ก็คือพักฟื้นเดือนกว่าครับเกือบเดือนเลยทีเดียว กว่าจะได้แบบมานั่งตัดต่อหรือนั่งอัดเกมนี่คือ นี่ผมก็เพิ่งได้ถอดอ่าที่ห้อยห้อยแบบห้อยแขวนให้แขนทุยที่ห้อยแขนไว้นะครับ เพราะว่าหมอเพิ่งบอกว่าไอ้กระดูกเริ่มติดกันแล้ว ก็เลยแบบว่าให้กายบริหารก็เลยเริ่มได้ที่แบบว่าเริ่มยกมือเริ่มขยับแขนอะไรได้แล้วครับไหนๆก็ขยับได้แล้วก็มาเล่นเกมมาลองมาอัดคลิปกันใหม่ดูอะไรอย่างนี้ครับ ก็คือแบบไม่ได้อัดแบบนี้มานานแล้วไง คือแบบมันก็อยากอัดแบบนี้มานานนะ แต่แบบไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี คือผมคิดไม่ออกฮะ แล้วก็อีกอย่างคือ skill อ่าในการเรียกว่าอะไรแบบศัพท์ภาษาอังกฤษนี่คือก็ยังไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ฮะ ก็พอทะเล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 ไปได้นะครับสำหรับใครที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ส่วนใครที่แบบคิดว่าจะเลิกติดตามผมแล้ว หรือรู้สึกแบบเบื่อช่องนี้แล้วก็ก็ไม่เป็นไรฮะ คุณสามารถกดเลิกติดตามผมได้ฮะ ผมไม่ว่าฮะ เป็นการตัดสินใจของคุณเองเพื่อความสบายใจของคุณนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ ก็รู้สึกก็คือแบบมีคนดูผมก็ภูมิใจแล้วครับตอนเนี้ย แต่เมื่อไม่มีคนดูแล้วผมก็คงต้องอ่าดูเองฮะทำมาดูเองเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคฮะก็ ตอนนี้ก็กำลังกายบริหารนะครับ โดยการเล่นเกม โอเคฮะ งั้นไปเล่นเกมกันเลย แปลผิด แปลถูก แปลมั่ว แบบไหนอย่างนี้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยเน้น ไม่ค่อยเก่งศัพท์ภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่ โอเค ไปกันเลย Let's go new story movement ตอนนี้ผมก็เป็นร้อนในด้วยนะตอนนี้เพราะว่า <laughs> เจ็บกระพุ้งแก้มแบบโอ้โหขยับมากไม่ค่อยได้ฮะ เป็นร้อนใน เวลาผมพูดอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเมื่อกี้เลย มันจะเจ็บพูดมากก็ไม่ได้ คือมันติดกับแก้มครับ แก้มมันติดกับกับฟันอะก็คือแบบมันขูดอะ พูดแล้วเสียว โอเค ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็นการเคลื่อนที่นะครับ movement mouse look around space bar เพื่อกระโดดหรือ stand up อ๋อเออเพื่อปีนดิกระโดดอะไรปะเนี่ย ปีนหรือลุกขึ้นนะครับ interact นี่คืออะไรอะหมายถึงคลิกอันนี้อะแบบจับคงจับของนะครับ control คือการก้มหรือคลาน shift คือวิ่งครับ โอเค press any key to continue let's go โอ้ย อุ๊ย ตกใจหมดอะไรเนี่ย นี่เราอยู่ไหนอ่ะ ทำไมมันเป็นภาพแบบนี้ ทำไมเราไม่รู้สึกมันอยู่ในขวดแก้ว นั่นเสียงใครอ่ะ
Hey, sweetie. Did you finish your drink already?
เฮ้ย เจ้าหนู อ๋อ แก้วเหรอ
Uh, careful.
เออระวังด้วย
It might break.
มันแตกแล้ว ขอโทษฮะพอดี
<laughs> Now it'll only be a minute.
ผมมือลั่น ฮะ
Mommy just has to make sure that the cake is
เพราะมือพี่ลั่นไปเอง นะแม่บอกว่าจะทำ
Mm-hmm.
เค้กให้เค้กที่ดีที่สุดให้กินนะครับ ผมแปลได้ประมาณนี้นะฮะ
Mm-hmm.
ก็อย่าอย่าอย่าว่าผมนะ
Let's see.
เอาละไหนดูซิ
There and
โอ้
there.
ดียอด โอ้
Perfect.
อะอะอะจะ
Oh, look at you.
เออดูส
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
ิ ดูเท้าเท่าฝาหอยอะไรนะไม่คือหมายความว่าไงอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนเท้าเล็กๆเท้าเท้าน่ารักน่ารักใช่ไหมเนี่ย
Happy birthday, sweetie.
นี่คือชมนะครับส่วนวันเกิดนะลูกรัก
Wow, two years today.
โอ้สองปีแล้วเหรอวันนี้ ครับแม่
<laughs> Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
อื ม ฉันคิด ว่าต้องมี
Chugga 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 choo choo.
เด็กคนหนึ่งที่กำลังรอเค้กอยู่นะ อ๋อแม่ผมเอ่อเป็นร้อนในแม่ใจเย็นผมรู้สึกเจ็บอ่ะอีกคำหนึ่ง
Here it comes through the tunnel.
เอ่อไอ้ชื่ออุ๊ยตกใจหมดเลยใครโทรมาเอ้ยใครเคาะประตู
Choo choo.
ชูชู
Uh, I'll be mm,
เดี๋ยวแม่มานะ
right back.
แม่มีอะไรเปล่าใครมาครับ <laughs> ตอนนี้เจ็บปากหนัก แต่ก็คือคืออยากอ่ะผมอยากกลับมาเล่นมาก
What are you doing?
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What are you doing อะไร แม่โจรเข้าเหรอ โจรเข้าบ้านเหรอครับ แม่ โอ้ทะเลาะกันดังครับฮะไม่อะไรไม่ โอ้ไม่นะโอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้ no
Hey, you.
เฮ้ยของขวัญเหรอ
<gasps> Look what I found.
โอ้ ดูสิแม่เจออะไร
I wonder what it is.
โอ้มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์
Why don't we go upstairs and find out?
มาก ทำไม ทำไมพวกเราถึงไม่ลงไปข้างล่างล่ะเพื่อไปดูเพื่อไปเปิดดูนะครับ
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
โอ้ คุณกินข้าวกินข้าวอะไรกินเค้กไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพิ่งกินคำสองคำเองแม่
Mm-hmm.
ครับแม่ดูอะไรครับแม่ของขวัญล่ะเอาไปเอาเอาเอาของขวัญเอาไปได้หรอไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ ฮะ เฮ้ เจ็บ เจ็บปาก เอาอะไรครับเกิดนะครับอะไรเนี่ยอ่าสตูดิโอ พริวบายสตูเฮ้ย แม่ไฟมันดับเอง มันมีอ่าหมอกครอบคลุมครอบคลุมเข้ามาแล้วครับผม อืมมาแล้วความมืดเข้าครอบงำ เหมือนลางจะไม่ดี ภูมิใจนำเสนอ Among Us Sleep นะฮะ ก็คือตัวที่มันอยู่ในอวกาศแล้วก็กลับไปนอนนะครับ ไม่ได้อยู่ในอวกาศแล้ว อะไรเนี่ย คนละเกม Among the Sleep นะครับ แปลว่าอะไรวะ รู้แต่ sleep อะอยาก sleep มากตอนเนี้ย
Here we are.
เอาละ
Hmm. Now let's see what's inside.
อ่ามาดูซิว่าอะไรอยู่ข้างใน
Maybe it's a new toy.
อาจจะเป็นของเล่นใหม่ก็ได้
<laughs>
<laughs> เจ็บปาก
Ah.
เฮ้ย พี่หมี ตกใจหมด ทำไมพี่หมีน่ากลัวจังอะ
Okay, sweetie.
นี่มัน เกมอะไรเนี่ย
Be a dear and play for a bit.
โอเค
Mommy will be right back.
อืม for a bit mommy will be อะไรโอเค เดี๋ยวแม่จะกลับมานะ เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนครับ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 โอ้เจ็บปากมาก Hold left mouse button to pick up object อ๋อ คือเยอะ คือเก็บของมา อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมเห็นรูปเป็น เอ่อ ผมเห็นเกมนี้รูปมันหน้าปกเป็นเด็กถือตุ๊กตาหมีแล้วเป็น อ่า เรียกว่านะ เป็นนั่งกับรูปพระจันทร์ผมน่าจะเป็นแนวที่แบบว่า ปากฟาดหน้าตัวเอง เป็นแนวที่แบบว่า อ่า ดูสนุกนะ ดูแบบแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ horror เลยเนี่ย นี่กูลืมอ่านข้อมูลเกมได้ยังไงเนี่ยโถู หยอกฮะจริงๆผมพูดไปงั้นแหละ จริงๆผมก็รู้แล้วว่าเป็นเกม horror ฮะ คืออยากมาเล่น ก็ไม่ได้เล่นเกมผีมานานแล้วนะ ก็เอาสักหน่อยแล้วกัน หรือฟื้นความหลังนะครับ skill การแปลภาษาผมเมื่อกี้ก็ได้แค่นิดหน่อยนะฮะ เมื่อกี้นิดหน่อยจริงๆฮะ กดเมาส์ค้างเพื่อ อ่า ลากเลื่อนเหรอ drawer ตู้เอ้ยตู้เรียกว่าตู้ตู้เสื้อผ้า เหรอใช่ไหม โอ้อย่างนี้เหรอ ในนี้อ้าวในนี้มีอะไร พี่ช้างไปก่อน อืม ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า นี่ขว้างทิ้งเลย อย่าบอกนะว่า ไม่มี ผีหลอก ไม่ใช่แล้วฮะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอ้โอ้โอ้ติดติดกดได้ไหมเนี่ย ปุ๊นปุ๊นเอ รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงลาดไปเลย อ๋อตอนเอฟเจเป็นร้อนในแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วเจ็บปาก ผู้สมว่าผมพูดมากเป็นปกติไหมทำไมเป็นร้อนในแล้วกูพูดมากอย่างงี้วะเออ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรวะ ไม่ไปไหนเนี่ย มันกดอะไรได้บ้างครับ กด K กด H กด Tab กด B กดมั่วแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะตอนนี้ ม้า ม้าโยก ฮะ มัน อันนี้คือม้าไม่โยกฮะ มันอยู่นิ่งฮะ ไม่ใช่ม้าโยกของแท้ อ่า กดคลิกเมาส์ค้างฮะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างเพื่อดัน Object เหรอ ผลักหรือดึงนั่นเอง ผลัก ผลักดิ pull ดิ push ผลัก pushing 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 Pull คือดึง push คือผลัก ถ้าผมจะไม่ผิด แต่ถ้า vegetable ก็คือผักเหมือนกันนะฮะ คนละผัก อะไรเนี่ย เล่นคนเดียวก็เป็น เฮ้ย ตู้เสื้อผ้า ตู้ย้อนเวลาใช่ไหม ขอเข้าไปหน่อยนะครับ อ่า ไป ปิดประตู เราจะย้อนเวลากัน อุ้ย ตกใจเอาอูหันมาสามร้อยสิบองศา อ่า เราจะย้อนเวลานะครับ เราจะย้อนเวลากลับไปตอนที่เราไปนั่งกินเค้กฮะ เพราะว่ายังกินไม่อิ่มเลย มืดจังอะ เปิดไว้ดีกว่า กลัว ผมว่าเราเสียเวลามาก เขาเขาให้ทำอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ก็ไม่มีอะไรเลย เนี่ย ไม่เห็นเข้าไปได้เลย เออ คิดมากไปเองครับ เฮ้ย เสียงอะไร หรือผมหลอนไปเองวะ เฮ้ย อย่าเอ้ย โอ้ ตกใจหมด เฮ้ยทำไมพี่หมีอยู่ในกล่องนี้อ่ะ เฮ้ย พี่ หมีขยับได้
Hey, you found me.
เฮ้ย นายเจอฉันแล้ว เฮ้ย พี่หมีขยับได้
My name is Teddy.
ฉันชื่อ ว่าเท็ดดี้
Nice to meet you.
ดีใจที่เจอนะ
Hey, what's your name?
เธอชื่ออะไรอ่ะ พี่หมี <laughs> พี่หมีตาเหลือกไปไหนพี่
Not much of a talker yet, eh?
เออ เออจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ อืม
Let's play a game.
โอเค งั้นไปเล่นเกมกันเถอะ เออครับ ผมยังพูดไม่ได้ครับ ผม ยังพูด
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
ฉัน รู้ ว่าฉันเอาช้างสีชมพูไปซ่อนไว้ที่ไหน ผมแปลไม่ทันนะ ขอประทานโทษด้วย
Come here.
คิด คิดนานไปหน่อย
Turn around and cover your eyes.
โอเคมานี่แล้ว turn around cover your eye นะฮะ ก็คือมองไปรอบๆ เพื่อดูว่าดูนะฮะ ว่าช้างอยู่ไหนฮะ P C S C to your อ๋อ คือปิดตาใช่ไหม โอเค ได้ อ่า ปิดตาอย่างนี้ก็กดเมนูดูได้ไหม รอเล่น เดี๋ยวดู option นะครับ ผมแต่งอะไรวะ เมาส์ผมช้าไปหรือเปล่า หรือเร็ววะ ผมว่าผมเร็วไปนะ โอเค เอาช้าๆแล้วกัน โอเค มา พอดีเลย
There. You can look now.
โอเค โอเค คุณหาได้แล้วแหละตอนนี้ เฮ้ย ช้างหาย ช้างกูอยู่ไหน โทษโทษโทษ ไม่ใช่ อันนั้นมันต้นยำกุ้ง ว้าว look at this ว้าว amazing ว้าว ลากหนึ่งได้ถึงสอง
Colder.
colder ล่ะ
Warmer.
หนาว ร้อน แต่พี่หมีเดิน
Getting warmer.
น่ากลัวจัง getting warmer อะแปลว่าอะไรครับอันนี้
Even warmer.
Even warmer พี่หมีผมขอกอดได้ไหม เอาช้างไปไว้ไหนงั้นเหรอ ผมรู้นะ
Pretty warm.
นี่ไง พี่หมีไม่เนียนว่ะ
Super warm. <laughs> You found it.
สุดพอ เย้เจอนายเจอมัน นายเจอแล้ว นายเจอช้างน้อย ฮิฮิ ครับแล้วไงต่อพี่หมี
Wow. Is that a music box?
ว้าว
Does it work?
เฮ้ย นั่นมัน music box เหรอ มันทำงานไหมอ่ะ ทำงานได้เหรอ ผมว่ามันก็ทำงานได้นะ จริง จริงเลย เก็บไงวะ อ๋อ ต้องขึ้นไปก่อน ลืมลืมลืมเอาปีนไม่ได้อะโอเค ชั้นเดียวก็พอฮะ นี่ไงพี่หมีทำงานได้
That's a nice melody.
เกาพุงคันคัน โอ้เป็นเพลงที่ดีนะ อ่า เมโลดี้ฮะ เป็นเสียงเมโลดี้ที่ดีมาก ที่ไพเราะไพเราะไพเราะอะไรวะ ยิ่งพูดมากยิ่งเจ็บค่ะแล้วยิ่งพูดยิ่งเจ็บฮะ ยังไงต่อพี่หมี ผมต้องทำอะไรครับ ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆเลยคือ อ้าวพี่หมี โอ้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 
What's this?
พี่หมีคนนักเลง นี่คืออะไรอ่ะ มันคือ that is a book เอ้ย this is a book
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
ห้า สิบ
We could use a drink, they sang and started to drill.
ห้า สิบ สัตว์ โอ้แปลไม่ทันครับขอประทานโทษด้วย
Unless we reach water with our newly dug well,
เหมือนพี่หมีจะกำลังอ่านนิทานนะครับ
I think we'll have to bid each other fare thee well.
ตอน และและ ตอนนี้เราก็คงต้องกวนพี่หมีเล่นๆนะฮะ อ่า พี่หมี พี่หมีอ่านได้ไงอ่ะ ผมอันนี้มาปิดหน้าพี่หมี เอาเอาเอาบักบักซะละ เออ เอาสมุดเด็ก
Oh!
โอ้พี่หมีตื่นตื่นตกใจอะไรพี่ อ่า นี่กดให้ดูอ่ะ
Round and round and round.
เออ หมุนรอบและหมุนรอบหมุนรอบเข้าไป
Hey,
ให้มันหลุดโลกครับ
pick me up and carry me on your back. I want to show you something.
เฮ้ย เอ่อแบกคันอุ้มฉันขึ้นไปแล้วไปข้างหลังเหรอแล้วเจอจะ
We need someplace very dark.
เข้าไปอะไรสักอย่างจะเจออะไรสักอย่างฮะ เราต้องไปหาสถานที่ที่
How about your closet?
เอ่อมืดที่สุดนะฮะ อ่า นั้นลองเป็นตู้เสื้อผ้าหน่อยเป็นไง อืม พอแปลทันอยู่ประมาณนี้นะ โอเค ตู้เสื้อผ้าละอันนี้เปล่า ตู้เสื้อผ้า <laughs> ไม่ใช่ฮะ อันนี้มันกล่อง มันไม่ใช่ตู้ มันเป็นกล่องคือ กล่องคือ พี่หมีเข้ามาได้ไหมพี่ ผมลองเข้าแล้วมัน ไม่มีอะไรนะ
It has to be darker. Shut the doors completely.
โอ้มันมืดมากเลยนะ อ่า ปิดประตูแล้วลองลองปิดประตูสิ อ่า ลองปิดประตูให้มิดนะ ปิดประตูให้มิด
It has to be darker. Shut the doors completely.
เออ รู้แล้วพี่หมี อ่า ผมปิดแล้วไงต่อพี่
Good. This will do nicely.
อุ้ย เสียง อย่านะ อย่า jump scare นะ โอ้โห
I hope there are no monsters in here.
มัน ดูมืด ฉันหวังว่าจะไม่มีปีศาจแถวนี้นะ พี่หมีอย่าพูดดิ
If you ever feel scared in a dark place like this,
เฮ้ย ถ้า ถ้ารู้สึกกลัวใน
you can hug me
ที่มืด อ่า คุณสามารถกอด
tightly.
ฉันแล้วฉันจะ
You might feel a little bit safer.
เปล่งประกายแสงไฟออกมานะ ครับ
I don't think we're supposed to be here.
โอ้โห ผมกดไปเมื่อ กี้ฮะมือมันลั่น
We must be careful.
เฮ้ย
I don't like this.
น่ากลัวจังไง ขนลุกเลยเนี่ยผมเล่นตอนคืนด้วย อยู่บ้านก็อยู่คนเดียว แล้วไฟมันติดติดดับดับทำไมวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเด้อ ตอนแรกเราเข้ามามันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ใจหมด ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอตอนแรกเราเข้ามาแล้วตอนนี้ มันทำไมมัน
Did you hear that?
มัน ลึกจัง คุณได้ยินอะไรไหมอ่ะ หนูได้ยินอะไรไหมได้ยินครับเต็มสองหูเลยเมื่อกี้
I think something's coming.
เราคิดว่ามีอะไรจะเข้ามากำลังจะเข้ามา เฮ้ยแม่ นี่เองตกใจหมดเล
There you are. What are you doing in the closet?
ย ทำอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าน่ะ
Oh, are you playing with your new friend?
โอ้ เล่นกับเพื่อนใหม่เห รอ
Hello, Mister Bear.
ว่า ไงมิสเตอร์หมี
Nice to meet you. How are you today?
เอ อเป็นไรไงเป็นยังไงบ้างดีใจที่เจอเจอ
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
แปลไม่ทันแล้วนะฮะไปเร็วมาก โอเคหยุดซ่อน จากที่แม่จากแม่ได้แล้วทำไมแม่ดูน่ากลัวจังวะ
I hope you had a good birthday, hun. Mommy would be very sad if you didn't.
เดี๋ยวผมคิดไปเอง อืม อืมแม่จะ พาไปที่ที่ปลอดภัยที่สุดละและตอนนี้มาถึงเวลา
And now it's time for bed.
ลงเตียงลง เตียง อะไรวะ
If you go to sleep now,
ลงที่นอนเนี่ย
you can wake up early tomorrow and play with your friend
อ่าถ้านอนตอนนี้เอ่อคุณจะตื่นแบบพรุ่งนี้เช้าแล้วมาเล่นกลละอา
all day.
ยังไม่มืดเลยนะแม่ยังยังเย็นๆ
Every little boy and girl are sleeping now,
อยู่อะผมอยากเล่นต่อได้ไหมฮะ
all over the world.
อืม
And they're waiting just for you.
ตอนนี้ มี เด็กๆทุกคนทั้งชายทั้ง หญิงนะนอนกันหมดแล้วนะ
We shouldn't keep them.
อ่าเดี๋ยวแม่จะเปิดนี่ให้ฟัง
Good night, hun.
Good night ฝันดีนะ
Sweet dreams.
เจ้าลูกน้อย บางครั้งแม่ก็ดูหน้าตาหน้าหลอนไปนะฮะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ไม่เอานะครับแบบนี้ โอ้เสียง ผมก็ไม่ได้จับเวลาด้วยผมเล่นไปกี่นาทีแล้วเนี่ย โคตรเปลือง แม่ทำเพลงอะไรเนี่ยเห็นไหมผมตื่นเลยโอ้นอนไม่หลับเลย โอ้ประตูเปิดปิดเอง พี่หมีพี่หมี พี่หมีพี่หมียอนนิ่ง ยังไงมันเป็นยังไงเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว พี่หมี พี่หมีไปไหนพี่หมีเลื่อน เมียวพี่หมีแบบเคลื่อนเคลื่อนไปแล้วพี่หมีลอยได้อะ เอือประตูปิดอัด ตายแล้ว พี่หมีลอยได้ครับ เฮ้ยไม่ใช่แค่พี่หมีเราด้วย พี่หมีลอยเราเลื่อนเอาว่ะ นี่พลังจิตแนวไหนเนี่ยโอ้ย What happened? Why? What? What I ทำไมมืดล่ะเฮ้ย ทำไมมืด ทำไมมืด เออ tell me เสียงอะไรกด คิว อี เพื่อ พีกว่า พีครับประสบการณ์การเล่นเรนโบว์มาเราต้องพีจะเอ๊ะไม่มี อืม เกมผีเรายังเราอย่าไปอะไรกับมันมากครับ ผมก็ พูดมากฮะ เกมผีต้องพูดมากๆฮะ จะได้ไม่กลัว เสียงอะไรอยู่วะ เอ๊ะเก้าอี้เลื่อนได้แค่นี้อ่ะ นะฮะ โอ้ รูปอะไร อืม เปิดประตูอ่ะ อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ แป๊บนึงนะฮะ ขอปิดตาแป๊บ อ่า ผมว่าเสียงมันดังไปเปล่าวะ เอาสักห้าสิบแล้วกัน โอเค โอเคฮะ ผมลดเสียงลงมานิดนึงนะฮะ ผมเกรงว่าจะเสียงดังไปฮะ น่าจะจะไม่ดีต่อสุขภาพหูของผม ยิ่งพูดมากยิ่งหายเป็นร้อนในไหมครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจ จ้าเอ๋ สวัสดีครับ ฮัลโหล มาเถอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ <laughs> พี่หมีเหรอ ถูกปั่นเหรอพี่ เฮ้ย มันไม่ใช่เสียงพี่หมีอะ เสียงเหมือนเด็กเลย จะเหนื่อยทำไมเนี่ย เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนเด็กเลยอะ ล็อกครับ มันล็อก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มัน ไม่น่าเปิดได้มั้งนี่ มันอันนี้อยู่ มันทำงานอยู่ใช่ไหม เราต้องชักปลั๊กออกแล้วก็เปิดใช่ไหม เออ มันไม่ได้ล็อก โอ้ ขอบคุณ โอ้ มีบางสิ่งที่ถูกต้อง
Thank you.
เราต้องหาแม่ของเธอ
Something's
เออ
not right.
ครับผม พี่หมี
We need
พี่หมีเกือบตาย
to find
พี่หมีถูกปั่น
your mother.
เออ พี่หมีบอก โอ้โห กูอยู่นานแค่ไหนเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ เสียงอะไร อืม พี่หมีอยู่ไหลเราฮะ ไหลเรา เหล่าไร เหล่าไรเหลเล่า สวัสดีฮะ ผมมาตามหาแม่ฮะ พอดีเสียงดังฮะ
Shh. We have to be very quiet. We can't let it find us.
โอ้ อ๋อ โอเค โอเค เราต้อง เงียบๆไว้ฮะ ไม่ให้มันเจอเรา อุ้ยเซฟวิ่งซะด้วย พวกเราต้องไม่ให้มันแบบ ไม่ให้แบบ พวกมันเห็นนะ ไปถึงอะไรวะ ไม่ให้พวกมันเห็นเราหมายความว่าไง งง งงกับตัวเองฮะ แปลอะไรของกูเนี่ย นี่อะไรอะ อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย เราคานไปก็ได้ฮะ คานเร็ว คานวิ่งไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย ทีวีเปิดอยู่ คีบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไร อะไร เดี๋ยว อะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวโปรดอย่าทำอะไรกันเลย ผมต้องทำอะไรครับ อะไรอ่ะ อย่านะ อุ้ย อะไร อะไรก่อน โอ้ต้องเปิดประตูเหรอ โอ้ วิ่งละ ตอนนี้ผมวิ่งละ ไปไหนอ่ะ ขึ้นเหรอ มาขึ้นก็ขึ้น ไหนขึ้นดูซิ มีอะไรบ้าง ฮึบ เราต้องไปเปิดประตูใช่ไหม เปิดประตูงั้นเหรอ เก้าอี้เลื่อนได้ไหมอ่ะ เออ เก้าอี้เลื่อนก็ได้นี่หว่า ไป เปิดก็เปิด เสียงอะไรอ่ะ โอ้ อ๋อ ชิด โอ้ตกใจหมด โอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงคนเหรอ อืม เซฟอีกแล้ว นะ อย่าเด้อ ข่อยกลัวแล้ว ยังเห็นหยังข่อยเลย หัวใจผมเต้นนะ อุ้ย อะไรอ่ะ มีคนอยู่ในนี้เหรอ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย อย่าพึ่งดิ เฮ้ยหัวใจผมเต้นรัวๆเลยวะ ต้องเปิดประตู ต้องเปิดประตู เปิด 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 ประตู อ้าว ติด ติด อ๋อ เปิด อ้าว ไม่ถึงอีก อ้าว นี่เราต้อง หรือเราต้องลากเหรอครับ ลากให้มันยาวๆ แงบ อ่า จังซี่นี่เอง อ๋อ ขึ้นตรงนี้ได้ โอเค อืม แม่ แม่ครับ อืม what
She's not here. Huh?
แม่ไม่อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร หลบ อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร อย่านะ อย่านะ กลัวแล้วครับ เฮ้ย เสียงแม่เหรอ เอ้า ห้องนอนเมื่อกี้นี่ อะไรวะ เฮ้ย เปิดดี โอ้โห รอซ่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย ทำไมเราอ้อมมาดูที่ห้องครัวล่ะครับ ห้องที่เรามาเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ เสียงหลงด้วย โคตรเฟี้ยวครับ สวัสดีฮะ Anyone here? อืม ไม่น่ามี อีหยัง โอ้โห โอ้ เฮ้ย คานไวกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย What อีหยัง
It's her.
เฮ้ย นั่นไงเธอ
Hey!
เฮ้ย
Hello?
ฮัลโหล สวัสดี
Look at Mommy's necklace. Can you see our reflection?
ดู อ่า
It's you and me. <laughs>
ดู สร้อยคอของแม่สิอืม
It used to belong to your grandma.
อะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อ ได้มา จาก
I guess she can't hear us.
ได้มา จากคุณย่านะครับ
And she seems so distant. Maybe it's more like a memory of her?
อื ม เธอไม่ได้ยินเรา วะเนี่ย อืม นั่นดีฮะ ไม่ มันเป็นแค่ภาพนะ ภาพหลอนหรือภาพนิมิต กดแคปเพื่อดู memory ความทรงจำ That is a memory มันคือความทรงจำ หรืออาจจะเป็นของนั่นเองนะฮะ นี่คืออะไร สไลเดอร์ตกลงไปจากตาหรือไม่ หันหลังลงไป วู้ฮู้ เอาหน้าไถกับพื้นเลยฮะ หน้าแหกหมดแล้ว
Mm.
ว้าว
Are you all right?
เป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับพี่หมี ไปไหน โอ้ย มานี่ จับไว้ก่อน เดี๋ยวหนี
What is this place?
โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลาผมก็ห้าทุ่มแล้ว เอาเป็นว่าผมขอพักก่อนไว้ตรงนี้นะฮะ เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหน แต่ว่าผมจะทำเร็วๆนี้แน่นอนนะ ผมพยายามกลับมาทำคลิปเพื่อ เพื่อ เพื่อตัวเอง เพื่อคนดู เพื่อน พี่น้อง ทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามผมอยู่ครับ ก็ขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณที่ยังติดตามผมอยู่นะครับสำหรับวันนี้พูดอะไรหลายๆครั้งวะเนี่ย โอเคผมก็คงไม่มีอะไรมากฮะแปลผิดแปลถูกแปลมั่วอย่างไรก็ขอประทานโทษนะครับขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยโอเคครับก็สำหรับ part หนึ่งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปเท่านี้ครับ See you again. บ๊ายบาย